เปิดความหมายไสยศาสตร์มนต์ดำ วิบากกรรมของพวกกระทำเดรัจฉานวิชา กับผู้ถูกกระทำ ทำไมต้องโคจรมาพบกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของไสยศาสตร์ ความหมายและประวัติไสยศาสตร์ไสยเวท ลัทธิไสยศาสตร์ และผลกรรมของผู้กระทำคุณไสยใส่ตัวคน หรือเรียกว่าผู้ถูกกระทำด้วยเดรัจฉานวิชา แต่อย่าเพิ่งรีบพากันโต้แย้งว่า เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่งมงายไร้สาระนะครับ ลองฟังกันให้จบเสียก่อน ไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีสักวัน ที่ความรู้เหล่านี้อาจเป็นประโยชน์กับสำหรับหลายๆคนก็เป็นไปได้ จากการสืบค้น ผู้เขียนพบว่า เรื่องเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวพวกเราทุกคนเลยแม้แต่น้อย เนื่องจากประเพณีไทยเราหลายๆอย่าง ล้วนแต่แทรกเข้าด้วยกับไสยศาสตร์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย ถึงแม้ว่าวิทยาศาสตร์จะเจริญรุดหน้าไปมาก และวิวัฒนาการด้านวิทยาศาสตร์ จะก้าวหน้าไปสักเพียงใด แต่ทว่าความเชื่อไสยศาสตร์ไม่มีวันที่จะหมดสิ้นไปจากโลก หมู่มวลมนุษยชาติอยู่ได้ด้วยเหตุผลที่ว่าไสยศาสตร์เป็นศาสตร์แขนงหนึ่ง ที่ดำรงอยู่ควบคู่ต่อเนื่อง เกี่ยวพันกับมนุษย์โลก เนิ่นนานมาแล้ว และไม่ใช่แค่เพียงแต่เมืองไทยเราเท่านั้นนะครับ ที่เชื่อเรื่องในด้านไสยศาสตร์ หลายๆประเทศที่เจริญและพัฒนาแล้ว ก็ยังมีความเชื่อในด้านไสยศาสตร์ของประเทศนั้นอยู่ ส่วนพิธีกรรมนั้นอาจไม่เหมือนกัน ในเมืองไทยแต่ละภาคนั้น การประกอบพิธีกรรมต่างๆในแต่ละภาคนั้นก็ไม่เหมือนกัน สรุปแล้วไสยศาสตร์และไสยเวทมนต์ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย ขึ้นอยู่กับผู้นำไปใช้ เช่นการสักยันต์หากสักแล้วไม่ไปเป็นโจรผู้ร้าย ไม่ไปปล้นชิง รบราฆ่าฟัน เบียดเบียนเขา และตั้งตนอยู่ในศีลธรรม ของนั้นก็จะคงทนถาวรไม่เสื่อม และยิ่งเข้มขลังยิ่งนัก และเป็นไสยศาสตร์ที่ประดับบารมีชายชาตรีมาตั้งแต่โบราณกาล ไสยศาสตร์ถือเป็นศาสตร์ที่ลี้ลับมาแต่ดึกดำบรรพ์และแม้ทั่วโลก แม้กระทั่งในเวลาปัจจุบัน แม้รูปแบบจะแตกต่างกัน แต่ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือการทำอันตรายต่อผู้คนด้วยวิธีที่ลี้ลับ ลัทธิไสยศาสตร์ คือการรวมอำนาจจิต รวมพลังงานทางจิต ซึ่งทำการอบรมจิตใจให้มีความยึดมั่น เชื่อถืออย่างจริงจัง ดำเนินไปตามหลักทางไสยศาสตร์ ตามวิธีการนั้นๆ ก็จะสามารถแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ ด้วยกระแสคลื่นแห่งพลังอำนาจจิตแรงกล้า ของมโนภาพ สมาธิ จิตตานุภาพ ทั้ง3ประการนี้ จึงเป็นบ่อกเกิดแห่งอำนาจที่ประหลาดมหัศจรรย์ขึ้น ได้ลัทธิไสยศาสตร์ได้เกิดขึ้นมาก่อนพุทธกาล ในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ไตรเพท ในลัทธิของพราหมณ์ ได้แบ่งออกเป็น4ประเภท คือฤคเวท ยชุรเวท สามเวท อาถรรพ์เวท ไสยศาสตร์เป็นลัทธิความเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เกิดขึ้นจริง และดำรงอยู่จริง คงไม่มีใครปฏิเสธว่า ในโลกใบนี้ ไร้มนุษย์ที่เชื่อไสยศาสตร์ บุคคลที่มีญาณทัศนะลึกล้ำ เข้าใจเหตุปัจจัยแห่งการก่อเกิดสรรพสิ่ง ทั้งชีวิต สังคม และจิตวิญญาณ จะไม่มองเหตุที่เกิดขึ้นเพียงด้านใดด้านหนึ่ง แล้วปฏิเสธโดยสิ้นเชิง หากเกิดมีไสยศาสตร์ แล้วทำให้ผู้คนเชื่อมั่น นั่นสามารถคลายทุกข์ไปได้ มีความสุข ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เวทมนต์ไสยศาสตร์ ก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย ความงมงายในสิ่งที่ดีงาม ทำแล้วให้ตนเองสมหวัง มีความสุข ย่อมไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีเหตุผล เอาล่ะ เรามาดูด้านกรรมของพวกชอบเล่นของ หรือที่เรียกว่า ผู้กระทำคุณไสย ไสยศาสตร์ เดรัจฉานวิชา ดังต่อไปนี้ครับ ไสยญาติหรือไสยศาสตร์ ไสยญาติแปลว่านอน ในที่นี้คือมีลักษณะขวาง หรือขนาดไปกับพื้น ต่างจากลักษณะที่ไม่ขวาง ตั้งตรงไม่ติดพื้น ศาสตร์ คือแขนงความรู้ ที่มีประโยชน์ก็มี ไม่มีประโยชน์ก็มี ศาสตร์ที่รู้แล้วให้คุณ บางศาสตร์รู้แล้วให้โทษ มีสาระ ไม่มีสาระ เมื่อได้มีการบัญญัติขึ้น และนำมาใช้ เรียกกันแบบเฉพาะเจาะจง ก็เรียกว่าศาสตร์ หรือความรู้นั่นเองครับ เมื่อนำเอาคำว่าไสยญาติกับคำว่าไสยศาสตร์ รวมเข้าด้วยกัน ก็เป็นคำว่าไสยศาสตร์ แปลว่าศาสตร์ของคนหลับ ศาสตร์ที่ขวางความสุข ความเจริญ ขวางสวรรค์ ขวางมรรคผลนิพพานนั่นเองครับ กล่าวถึงความทุกข์นั้น ก็เปรียบเสมือนไฟ หากว่าคนถือไฟไม่ระวัง ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนลมพัด หอบเอาเปลวไฟนั้น หวนคืนหันกลับมาเข้าหาตัวเอง พอเอาไฟไปวาง ก็สร้างปัญหาให้คนอื่น บุคคลอื่น ก็ต้องโกรธแค้น ชิงชัง อาฆาตพยาบาทผูกโกรธ ก็ต้องหาวิธีนำไฟ นำความพินาศ ไปสู่ศัตรูเหมือนเหมือนกัน ดังนั้น คนที่ทำคุณไสย ก็คือคนที่ผูกเวรก่อเวรไม่ระงับเวร ผลที่ตามมา ก็เหมือนคนที่โดนอริศัตรู ผูกใจเจ็บ เสมือนภูเขาไฟรอเวลาประทุ ทำลายล้างให้วอดวายในพริบตา หรือรอโอกาสแก้แค้นนั่นเอง โดยส่วนใหญ่ ผู้ที่โดนกระทำคุณไสย จะไม่รู้ว่าตัวเองโดนของ ที่เป็นแบบนี้ เพราะคำที่ว่าไสยศาสตร์ มีความหมายว่า ขวางนั่นเองครับ ซึ่งคำว่าขวางในที่นี้ก็คือ ขวางทางเจริญในทางโลก และในภพโลกหน้า อีกทั้งยังขวางสวรรค์ ขวางการไปสู่นิพพานโดยไม่รู้ตัว คนที่โดนอาถรรพ์คุณไสยเดรัจฉานวิชา จะถูกกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลงเข้าครอบงำ โดยไม่รู้สึกตัว ไม่อาจแยกแยะชั่วดีได้ พฤติกรรมเปลี่ยนไป มุ่งทำอกุศลทั้งหลาย ทั้งกายวาจาใจ กระทำสิ่งทุจริต คือมีการเบียดเบียนชีวิต ลักทรัพย์สิน ประพฤติผิดในกาม พูดจาโกหก ติดสุราของมึนเมา เกลียดค้านการทำงาน ไม่เคารพพ่อแม่ ผู้มีอุปการะคุณ ไม่ให้ความกตัญญูต่อญาติผู้ใหญ่ ถูกว่าก็เคืองโกรธ ถูกตักเตือนก็แค้น แต่คอจากกลุ่มมิตรใจ ออกห่างญาติพี่น้อง นอนไม่ค่อยหลับ ฝันร้ายประจำ มีแต่เรื่องกังวลใจ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว แขนขานิ้วมือนิ้วเท้า ปวดศีรษะ ปวดคอ หลัง เอว หวาดระแวง ซึมเศร้า โมโหร้าย พูดจาหยาบคายด้วยโทสะ ทำมาค้าขายลำบาก รายรับน้อยกว่ารายจ่าย เป็นหนี้เป็นสิน หน้ามืดตาลาย เจ็บป่วยออดๆแอดๆ3 วันดี4 วันไข้ แบบนี้อย่าว่าแต่ถูกอาถรรพ์คุณไสย ขวางสวรรค์และนิพพานเลย เราจะเห็นได้ว่า แม้แต่ความสุขในปัจจุบันก็ถูกขัดขวาง ให้ไม่มีความเจริญ นี่ก็เพราะด้วยไม่รู้ว่าตนเองนั้นขาดตกบกพร่องอะไร อีกทั้งขาดกัลยาณมิตร ขาดครูบาอาจารย์ชี้นำสั่งสอน จึงทำให้ยิง ขาดศีล ขาดธรรมประจำตน ขาดความดีงามประจำใจโดยปริยาย ด้วยเหตุที่เคยทำบาปกับเขาไว้ จึงถูกคนมุ่งจ้องจะทำร้าย ทำใส่ หรือไม่ก็มีชีวิต เป็นไปอย่างหวาดระแวง ว่าจะโดนกระทำ นี่แหละที่เรียกว่า กงเกวียนกงกรรม ให้นำผู้ถูกกระทำคุณไสย ไปขอขมาต่อพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และกลับตัวกลับใจ ขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวร ขออโหสิกรรมต่อพ่อและแม่ ชีวิตก็จะดีขึ้น เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ